สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัตยา ตราศรีอยู่แผนกบัญชีปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนภาอุจจอม กำลังศึกษาอยู่แผนกเทคโนโลยีดิจิทัล ปวส 1 ค่ะ พวกเราเป็นตัวแทนของธุรกิจไส้อั่วครัวไฟ วันนี้มานำเสนอธุรกิจของเรานะคะ ธุรกิจของเรามีชื่อว่าไส้อั่วครัวไฟค่ะ ความเป็นมาของธุรกิจนี้นะคะ เนื่องจากวิทยาลัยการอาชีพลองเป็นกลุ่มประชากรที่ใช้ชีวิตเร่งรีบ และประชากรในภูมิภาคภาคเหนือ ซึ่งประชากรส่วนใหญ่ ชื่นชอบรับประทานไส้อั่วครัวไฟ เพราะเป็นอาหารของพื้นเมืองภาคเหนือ และรับประทานง่าย
ขั้นตอนการทำโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดและนำไส้ไปล้างให้สะอาดค่ะ โดยกลับไส้ด้านในออกด้านนอก 2. ใส่เครื่องแกงกับหมูบดคลุกเคล้าให้เข้ากันหลังจากนั้นตามด้วยใบมะกรูดซอยค่ะ 3. นำหูหมูและหมูคลุกเคล้าปรุงรสด้วยเกลือซีอิ๊วขาวและผงปรุงรสค่ะ 4. เมื่อนำใส่ไส้กรอกจนเต็มแล้วมัดปากไส้และนำไปย่างให้สุกโดยทั่วประมาณ 45 นาทีค่ะ ราคาขาย 200 บาทต่อขนาด 500 กรัม ราคา 110 บาทต่อขนาด 250 กรัม ราคา 75 บาทต่อขนาด 150 กรัมค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ มีการให้ทดลองชิมก่อนตัดสินใจซื้อ และเมื่อซื้อสินค้าครบ 350 บาทขึ้นไป แถมฟรี 1 ถุงขนาด 150 กรัมค่ะ หากท่านสนใจสินค้าติดต่อได้ที่เพจ Facebook ไส้อั่วครัวไฟค่ะ
ประสบการณ์ที่ได้รับ ได้ฝึกความรับผิดชอบในการทำอาหารให้สะอาด เรียนรู้การจัดออเดอร์ และรู้จักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า
สุดท้ายนี้ผลิตภัณฑ์ของเรามีการแพ็คแบบสุญญากาศด้วยนะคะ และส่งแบบห้องเย็นด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ